Bangkok Gossip กระซิบ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้พบกับก๊อฟแก๊ปนะคะ
โบทาราครับ
และรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบวันนี้ค่ะเราอยู่ที่ศูนย์การค้า
สยามพารากอนครับผม
กับงานมหกรรมความบันเทิงครบรอบ 54 ปี ไทยทีวี 4 ช่อง 3 กับงานที่มีชื่อว่า Three Miracle วันนี้ค่ะ เราสองคนจะมาสัมภาษณ์กับทีม
ก็มีพี่เก๋กับพี่บอยครับผม
แล้วเราก็จะมาดูการจับฉลากใครจะอยู่สีพีชและใครจะอยู่สีฟ้าตามเราสองคนมาได้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะตามมาเลยค่ะ
และผลการจับฉลากแบ่งทีมฟุตบอลและก็ได้แก่บอยปกรณ์และอนำทีมสีฟ้าเกรทวรินทร์และนำทีมสีพีช
ไม้เด็ดของคุณที่จะควบคุมทีมคุณเนี่ยคืออะไรคะคุณบอยปกรณ์
นวดเยอะๆครับผมนวดเยอะๆครับผม
มีคนนวดหรือยัง
มีคนนวดแล้วครับผมเรามีทีมสตาฟมานวดให้การนวดแล้ว
ซึ่งเป็น
เกรงมาก
เป็นกิจกรรมที่ผมชื่นชอบผมกับบอยเนี่ยเหมือนว่าเราจะจริงจังแต่จริงๆแล้วเราอะจริงจังเรื่องนวด เราจะมาถึงก่อน
เมื่อกี้ก็มียะ
ใช่เหรอใช่แล้วปีนี้คุณคิดว่าการควบคุมเกมทิศทางของทีมคุณเนี่ยจะเป็นทิศทางไหนคะคุณบอยปกรณ์
ก็เล่นยังไงก็ได้อะครับผมให้มันยิงจุดโทษได้แม่นที่สุด
แล้วถ้าเกิดคุณเจอประตูใหญ่ขนาดนี้คุณคิดว่าจะเตะเข้าไหมครับ
ประตูไหนครับผม
ประตูนี้ค่ะ
เตะประตูได้ไหมเตะประตูได้ไหม
ไม่ได้หรอคุณเกณฑ์ว่ากลยุทธ์ของทีมคุณ
ปีนี้ขอคนที่ทนทนเพราะว่าอากาศร้อนขอนักบอลที่วิ่งเก่งๆ
ทนไหมคุณทนไหม
คุณอึดไหมทนไหม
ใน3คนนี้ที่จะไม่ยอมกันเลยนะเรื่องความทนเราต้องมาแข่งกันบ้าง
เอาแล้ว
แข่งกันในสนาม
อ๋อใช่ใช่ไง
ใช่ไงก็ใช่ไงก็ใช่ไง
พักสักครู่และช่วงหน้ามีเรานักเตะของแต่ละทีมมารออยู่
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
ถึงเวลาเฉิดฉายของเรานักเตะกันบ้างอ่ะเริ่มที่แก๊งนี้เลย
ตอนนี้อยู่กับ3พระเอกของทางช่อง3เราหล่อกันทั้งนั้นเลยงานบอลช่อง3เล่นตำแหน่งอะไรคะ
กลางแล้วกันครับ
เป็นกองกลางคุณคิดว่าคุณแน่มาเวลาอยู่บนสนาม
ก็ใครก็ได้ครับผมเจอได้หมด
มาพูดบ้างดีกว่าคุณเล่นตำแหน่งไหนคะ
กองหลังครับผมถนัดเตะกวาดครับผมถนัดเตะกวาดครับผม
คุณป๊อปคุณเล่นตำแหน่งไหนคะ
จะอยู่ริมเส้นครับปีกมากกว่าเพราะว่าส่วนมากเชียร์ลีดเดอร์เขาจะอยู่ข้างๆ
คุณป๊อปนี่คือปีนี้เล่นกับช่อง3มากี่ปีแล้วคะช่อง3มา54คุณเล่นมา32จูเนียร์สมมติว่ากล้องมันจับอยู่คุณจะทำไงให้คนที่เขาไปชมเห็นคุณ
ถอดกางเกงฮะถอดกางเกงฮะ
ใจวิว
หาที่ว่างๆสักที่แล้วก็นอนตรงนั้นเลยครับกล้องจับแน่นอนยังไงก็จับ
คือนอนปกติหรือนอนตายคะ
นอนตาย
อ้าวคุณป๊อปมาก
ผมลงไปกัดลิ้นแล้วนอนดิ้นกับพื้น
แล้วซึ่งทุกคนก็ปรบมือเชียร์รอดูคุณหายใจจนหยดสุดท้าย
ทุกคนไม่สนใจเลย
สวัสดีค่ะทั้งสี่ท่านวันนี้ค่ะเรามาเรื่องเกี่ยวกับการเตะฟุตบอลคุณอยู่ตำแหน่งไหนคะคุณจ๊อบ
อยู่ปีกซ้ายครับ
สมมติว่ามีโกมาอยู่ตรงนี้คุณจะเตะอัดเข้า
สองสนามก็ยังยิงถึง
ซึ่งลูกบอลเข้าไปแล้วหายไปเลย
เฮ้ยโกหรือประตูมิติ
ความฟิตของคุณปีเตอร์แพนฟิตยังไงบ้าง
ก็ฟิตประมาณนี้ครับ
พกลูกแอปเปิ้ลมาด้วยเหรอ
เกินปุยมุ้ย
จ๊อบพี่อยากเป็นสโนไวท์ย่า
ฉันจะฟ้องพี่ไก่
นี่เปิดตัวพิธีกรคนใหม่ เอ้ยปีนี้คุณแบบว่าถนัดเล่นตำแหน่งไหน
ผมตำแหน่งมือนวดฮะ นวดปื๊ดปื๊ดปื๊ดอย่างนี้แล้วก็ปื๊ดอย่างนี้เลย นวดต้นขาไงบางทีมันตึง
นี่คืออะไรไอ้นี่คืออะไร
บางทีเหงื่อออก
สิงโตบ้างคุณเล่นตำแหน่งไหน
ผู้รักษาประตูครับ
แล้วถ้าไม้ตายเหรอใครเตะมาปุ๊บ รับได้หมดเลย
สิงโตกระโดดบินครับ
แฟนๆช่อง 3 มารับบัตรเข้างานฟรีได้ในวันพรุ่งนี้และเสาร์ที่ 9 มีนาคมณลานสปอตไลท์ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตตั้งแต่เวลา 10 โมงถึงบ่ายโมงตรงนะครับ
Bangkok Gossip กระซิบ